ใส่หอม ใส่กระ ใส่ชูรสน้ำปลา ใส่เลย
แมน แมน
อิหยังล่ะ คือแม่นคือบ่แม่นแท้ เจ้ซิมดู
อืม บ่ได้
ซิมซิม
ก้อยกุ้งก้อยกรุง
กินข้าวแล้วพาคนป่วยไปล้างแผลเจ๊เตรียมตัวไปเขียนคิ้วท่าเด้อ
จ้าใส่หอม ลงไป
ใส่น้ำหอมพร้อม
เอ้า หลานว่าสิพาไปส่งเขาอยู่
เวลา
ไปมันสิบ่ถูกฮ้าย
เจ๊ใส่หอมน้ำหอมพร้อมเด้อเจ๊
ก็ยังบ่ทันได้รู้
คันมันยากก็อย่าไป งานสิเข้า
วันกับพ่อแม่นว่า
เพิ่นเห็นบ่พู้น
ว่านก็ตัวใหม่
ตำ
มันแม่น
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง ลง YouTube อันนี้คนย่างคนย่าง <laughs> ย่างหยังวะ
ย่างปลา
ย่างหยังก็ว่าโลดอิหยัง
<laughs>
ย่างอีจีบอก
ย่างเจ้ฝน
มื้ออื่นจั่งเอา
ใส่จกใส่หยังทางกะละมังนั่นแท้ถ้วยแหม
คั้นเข้าไปบักคั้นปลา ปลาก่อน
หืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แต่เราบ่เจ๊
แต่ว่า มันจืดน้อยหนึ่ง
อืม